อ่าโอเคนะครับ ก็ขอคนบ้างวะสวัสดีตอนเย็นนะครับ พบกับพี่โนบิตะนะ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะพอดีว่า ก็กะว่าจะไม่ทำให้ยอดวิวมันลด อยากให้มันเพิ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะมา รีวิวมาม่าถ้วยร้อนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับรสที่พี่โนบิตะได้มาเป็นรสก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะครับรสที่พี่โนบิตะชอบมากๆเพราะว่ามันเหมือน ก๋วยเตี๋ยวซะอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันนะครับถ้าใครอยากให้รีวิวรถ Isuzu นะครับก็แจ้งมาในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ รายงานตัวด้วยนะครับว่าอยู่ที่ไหนชมที่ไหนนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้วยร้อน <laughs> ก็เคยเป็นดราม่าอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ที่มีป้าคนหนึ่งเนี่ยหลงเอาถุงทำความร้อนมา ปรุงมาม่าซะอย่างนั้น <laughs> อ้วกแตกเลยเอาเฮ้ยมันเกี่ยวกันไหมนี่ แต่พี่โนบิตะปรุงเป็นครับไม่ต้องกลัวว่าปรุงไม่เป็น
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าปรุงไม่เป็นก็ จะเป็นเหมือนมนุษย์ป้าแน่ <laughs> แต่ว่าถ้าทำได้ก็แบบพี่โนบิตะนี่แหละอ่ะเดี๋ยวพี่โนบิตะทำให้ดูกันนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนมนุษย์ป้าคนนั้นอีก อ่า ถ้วยร้อนตอนนี้ถ้าตามเซเว่นสามสิบห้าบาทนะ แต่ถ้าตามร้านทั่วไป สามสิบเก้า สี่สิบก็แล้วแต่ นะครับอันนี้ซื้อมาแค่สามสิบเก้าบาท มาดูกันนะมาดูเลย เปิดออกมา ก็จะมี ช้อนกับส้อม ถุงเครื่องปรุงนะครับอย่าสับสนเป็นถุงทำความร้อนนะ
ฮะ
เอ้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นบะหมี่นะครับแล้วก็ถ้วยชั้นใน ตัวนี้ก็จะเป็นถุงทำความร้อนนะครับ เขาก็บอกมาชัดเจนนะครับถ้าเราทำผิดพลาดเราจะเหมือนมนุษย์ป้าคนนั้นทันที เดี๋ยวพี่โนบิตะทำให้ดูนะครับ จะได้ไม่พลาดอีกนะครับ ซึ่งถ้วยร้อนเองเขาก็ออกมาเตือนแล้ว นะครับ อย่าเผลอทำผิดพลาดอีกกับเพื่อนๆนะ ใครทำผิดพลาดนี่ หน้าขมำเลย <laughs> โอ้ย มามามา อย่าเอาตัวนี้มาเทลงมาม่านะครับเพื่อนๆ ต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นครับ เดี๋ยวเป็นเหมือนมนุษย์ป้าจะหาว่าพี่โนบิตะไปเตือน <laughs> เตือนแล้วเตือนอีกอยู่เรื่อย ตอนนี้พี่โนบิตะคุงก็ใส่ผงมันลงไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผงทำความร้อนนะ ผงเครื่องปรุงแท้ๆเลย ตัวนี้ก็จะใส่ลงไปในถ้วยข้างนอกนะ เออ เอาถุงทำความร้อนตัวนี้ลงไปตรงนี้นะ แล้วก็
ไปไหล
เทน้ำลงไปโลด
ขึ้น
เทน้ำลงไปตามที่เขาบอก
จักว่าเลี้ยง
เทเลย
อันนี้เขาจะไม่เคยกินหรอก
พอทีนี้อ่ะก็ปิดฝาทีนี้อ่ะ ปิดไว้ รอสักห้าถึงสิบนาที ตอนนี้มีไอออกมาแล้วนะครับนี่ เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับอีกสองนาทีก็จะกินได้แล้วนะ เออ ก็เพื่อนๆก็ดูคลิปพี่โนบิตะไปแล้วก็อย่าไปทำเหมือนยายป้านั่นอีกนะ เออเตือนหลายครั้งมากเลยในคลิปนี้ เพราะว่ามันจะเป็นประเด็นอ้วกแตกเหมือนยายป้านั่นจริงๆแหละถ้าเราทำมั่วเราไม่รู้วิธีนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นเราก็ ไม่เป็นเหมือนยายป้านั่นนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันดูว่ามันจะอร่อยเหมือนกับ เราไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมีการปรุงใส่หมูใส่ ผักบุ้งใส่ถั่วงอกให้มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเลยครับ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับรายงานตัวด้วยว่าอยู่ที่ไหนรับชมที่ไหนนะครับ ก็เข้ามาดูพี่โนบิตะเยอะๆเลยนะครับ โนบิตะก็ใจดีครับไม่จิกกัดนะครับ นอกจากจะรีวิวรถรีวิวรถอีซูซุเนี่ย นะแล้วก็มีอย่างอื่นนะครับไปเที่ยวเอ่ยอาหารการกินเอ่ยงาน ดี ไอ วาย เอ่ยนะครับอยู่ในช่องเดียวกันหมด นะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับว่ามันจะ อร่อยไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงหมูปรุงอะไรเลย ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของพี่นะครับ เดี๋ยวได้เวลาแล้ว เปิดดูเลย นะครับ โอ้โห น่ากินมาก ถ้าน้ำเท่านี้ก็จะอร่อยนะ ข้นนะครับ มา ใส่พริกกับน้ำตาลลงไปนิดหน่อยพอนะจ๊ะ เดี๋ยวดูน้ำซุปนะ น้ำซุป เนี่ยน้ำซุปเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลย อ่า เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบ รสสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก็ให้ใส่หมูนะครับ ถั่วงอก ลูกชิ้น ผักบุ้งลงไปนะครับ แต่คิดว่าสุกแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่โนบิตะไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่โนบิตะคุงก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ